สำนึกแล้วว่ามหาภารกิจ ทะอุทิศเพื่อประชามหาศาล ทุกรอยบาทยาตราถิ่นกันดาร ดุจสายทานชโลมชาติราษฎร์ร่มเย็น เหนืออีสานกลางใต้และออกตก ผองพสกดงรักประจักษ์เห็น ขวานทองผ่อนร้อนแรงดับลำเค็ญ ไทยฉ่ำเย็นจารึกรักพระจักรี เรียนท่านประธาน คณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาววนิสาเสียงใส นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนมัธยมวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร มีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่มีโอกาสมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ รอยพระบาทยาตรายังจารึก สกลนคร ทุกท่านคะ หากถามว่าทำไมคนไทยถึงรักพระเจ้าอยู่หัว คงเป็นคำถามที่อาจจะมีคำตอบได้มากกว่า หกสิบ ล้านคำตอบ แต่หนึ่งในคำตอบนั้นคือ พวกเราประจักษ์ในพระราชจริยวัตรอันงดงาม น้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาต่ออาณาประชาราษฎร์ ทุกรอยพระบาทยาตราของพระองค์ยังความชื่นฉ่ำมาสู่พระสงฆ์นิกรเสมอมา ไม่เว้นแม้แต่ดินแดนที่ราบสูงจังหวัดสกลนครแห่งนี้ ความปลื้มปิติยินดีของพระสงฆ์นิกรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คงไม่มีครั้งใดที่จะยิ่งใหญ่เท่า เมื่อทราบว่าล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งสองพระองค์ คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ มีหมายกำหนดการจะเสด็จภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ความปลื้มปิติยินดียังคงชโลมหลั่งสู่ใจของประสบนิกรอย่างไม่ขาดสาย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากที่ประทับจังหวัดอุดรธานีมายังจังหวัดสกลนคร นับเป็นปฐมยาตราท้าเสด็จเยือนจังหวัดสกลนคร ภาพความปลาบปลื้มใจเป็นภาพแห่งความทรงจำและจารึกอยู่ในดวงใจของชาวจังหวัดสกลนครมาจนถึงทุกวันนี้ หลังจากเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรในจังหวัดสกลนคร ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลที่มีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะพลิกฟื้นผืนดินที่แห้งแล้งแห่งนี้ จึงก่อเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาดิน การบริหารจัดการน้ำมากมาย เขื่อนน้ำอูนอำเภอพังโคน ฝายกักน้ำล้นบ้านโพนงามอำเภอกุดบาก เขื่อนน้ำพุงอำเภอภูพาน อ่างเก็บน้ำห้วยแคนอำเภอโคกศรีสุพรรณ และนอกจากนี้ยังมีโครงการต่างๆอีกมากมายที่ได้รับการพัฒนาขึ้นหลังจากพระองค์จารึกรอยพระบาทประทับลงในแผ่นดินอีสานจังหวัดสกลนครแห่งนี้ ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ คนไทยเราโชคดีเหลือเกินที่ได้เกิดใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นมหาปราชญ์แห่งแผ่นดิน พระภูมินทร์แห่งฝนหลวงของปวงราษฎร์ พระจอมปราชญ์แห่งผืนป่า พระผ่านฟ้านักปกครองประเทศ พระเกษตราธิบดีทฤษฎีใหม่ พระภูวนัยนักพัฒนา พระราชานักจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และพระนฤนาถปราชญ์แห่งน้ำ นับหมื่นแสนพระราชดำรัสที่ตรัสแจ้ง ดุจแสงสว่างนำทางชีวิต พระราชทานเป็นพระบรมราโชวาท ผ่านรอยพระบาทยาตราของพระองค์ จะมั่นคงจารึกในจิตใจของปวงชนชาวสกลนครตลอดไป คือประทีปส่องทางสว่างล้น คือน้ำฝนชโลมล่าพาสุขสันต์ คือฉัตรแก้วคุ้มภัยให้ชีวัน คือกษัตริย์ผู้ทรงธรรมตลอดมา คือมิ่งขวัญรวมใจไทยทั้งชาติ คือนักปราชญ์บำบัดทุกข์สุขหรรษา คือกษัตริย์ยอดยิ่งองค์ราชา คือธงชัยคู่ฟ้าคู่แผ่นดิน สวัสดีค่ะ
สรุปเวลาของเด็กหญิงวรรณิสาเสียงใส